สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ เรากลับมาพบกันในวันนี้นะคะ วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ ทิ้งคิดได้คิด การที่เราทั้งหลายได้เผชิญกับความสูญเสียอันใหญ่หลวง ความเศร้าโศกเสียใจ กลุ่มรุมเข้าไปในจิตใจของคนไทยทุกคน มาถึงวันนี้เราจะก้าวต่อไปข้างหน้าค่ะ เราจะก้าวต่อไปข้างหน้า เป็นลูกที่ดีที่เดินตามรอยเท้าพ่อ พ่อของแผ่นดินนั้นไปในทุกหนทุกแห่งในเมืองไทยของเรานะคะ ไปพบกับผู้คนที่ยังทุกข์ยากจนหิวโหย และสิ่งที่พระองค์ได้ทำมาตลอดพระชนชีพของพระองค์ นั่นก็คือการให้ พระองค์อยู่ด้วยการให้ค่ะ วันนี้ทิ้งคิดได้คิดเราจะชวนคุณผู้ฟังมาทำความเข้าใจกับเรื่องราวหลากหลายเรื่องที่พระองค์ท่านได้ฝากเอาไว้ให้ลูกไทยทุกคนได้ลงมือทำนั่นก็คือเรื่องแรกเข้ากับรายการเลยนะคะ รายการของเราทิ้งคิดได้คิด ที่ชวนบอกว่าทิ้งคิดได้คิดนั่นก็คือเราชวนกันมาตลอดนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นรายการของเราก็คือทิ้งคิดคลับกับไจตนย์ มาวันนี้เราอยากจะชวนทิ้งคิดได้คิด คือคนเราเนี่ยคิดมากคิดมายคิดหลากหลายเยอะไปหมด เพราะว่าเรารับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็ใจด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้ความคิดของเรานั้นกระเจิดกระเจิงกระจัดกระจาย ไม่เป็นรูปเป็นร่าง มันฟุ้งไปหมดเลย มันก็เลยทำให้ไม่มีจิตใจที่จดจ่อกับสิ่งที่กำลังกระทำที่อยู่ข้างหน้า ในเรื่องนี้ค่ะ มีพระบรมราโชวาทของพ่อของแผ่นดิน ได้ให้ไว้ นั่นก็คือ พระองค์ตรัสอย่างนี้ค่ะว่า ถ้ามัวไปคิดอย่างนักวิทยาศาสตร์ ทำอะไรไม่สำเร็จหรอก คิดอะไรก็ทำไปเลย ผิดถูกค่อยแก้ไป แล้วมันก็ค่อยๆได้ออกมาเอง ถ้ามัวแต่คิดแล้วไม่กล้าทำ มันจะไม่มีอะไรสำเร็จขึ้นมาสักอย่าง ความคิดของคนเรามันหลากหลายอย่างที่ว่านะคะ แล้วแต่ละอย่างเนี่ย โอ้โห มัน มันเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาทั้งนั้น คือกลัวไปก่อน คือคิดแล้วมันก็กลัว ที่เราคิดแล้วเราก็เชื่อในสิ่งนั้น เพราะว่ามันตรงใจเราพอดี อุ้ยมันพิสูจน์ได้ มันตริตรึกหาเหตุผลได้หมดเลย ครบถ้วน อย่างนี้ก็ไม่ใช่นะคะ พระพุทธองค์ตรัสในเรื่องนี้ว่า วิญญูชนอย่าพึงถึงซึ่งการสันนิษฐานโดยส่วนเดียวว่า สิ่งนี้เท่านั้นจริง สิ่งอื่นเปล่า เพราะฉะนั้นเมื่อลงมือกระทำ นั่นก็หมายความว่าเรากำลังอยู่กับปัจจุบันของเรา ทิ้งความคิดที่มันเป็นความคิดที่จะก่อให้เกิดความกลัว ความกังวล ความกระวนกระวาย ความอยาก ความโอ้สารพัดอย่างเนี่ยนะคะ ทิ้งมันไป แล้วเราจะอยู่กับปัจจุบันที่อยู่ข้างหน้าของเราได้อย่างชัดเจน แล้วเราจะลงมือทำสิ่งนั้นที่อยู่ต่อหน้าเราได้อย่างดีอย่างมีประสิทธิภาพ นี่แหละค่ะถึงชวนว่าทิ้งคิด เราจะได้คิด ได้คิดคำหลังนี้นั่นก็หมายถึงว่าเราได้ความว่างขึ้นมา แล้วเราก็ได้สิ่งที่เราทิ้งความหลากหลายทั้งหลายในความคิด แล้วเราก็จะเจอสิ่งที่เรียกว่าเป็นความจริงที่สุดในขณะนั้น ปัจจุบันนั้นที่อยู่ข้างหน้าของเรานี่เองนะคะ ก็เลยอยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ฟังมาร่วมทิ้งคิด เพื่อที่จะได้คิด ได้คิดนี่เป็นสำนวนนะคะ สำนวนไทยของเรา อ้าว ได้คิดแล้วสิ นะก็เลยลงมือทำในสิ่งที่เราคิดได้หรือว่าได้คิดนั้นค่ะ วันพรุ่งนี้เราจะกลับมาแบ่งปันกันใหม่นะคะ ที่นี่ค่ะ สวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด เราพึ่งได้ทิ้งคิดได้คิดแล้วพบกัน สวัสดีค่ะ